โอเคครับ มาเริ่มใน part นี้กันเนาะใน part นี้เราจะคุยกันต่อในเรื่องของการประยุกต์ใช้ option กับการเทรดแบบ speculate หรือเทรดแบบเก็งกำไรทั่วไปที่หลาย ๆ คนอาจจะเทรดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการทำที่ผมเรียกว่า Zone Trade บวกกับ Long Option เราคุยไปแล้วเนาะวิธีการเทรด Trend Follow บวก Short Option เทรดแบบ Limit Trader บวกกับ Short Option part นี้ก็เลยมาคุยเรื่องของ Zone Trading บวกกับ Long Option บ้างนะฮะเราคุยฝั่ง Short ไปแล้วเรามาคุยฝั่ง Long กันบ้าง ผมอาจจะเรียกกลยุทธ์นี้ว่า Hedge and Strike นะครับ ถ้าใคร ได้ฟังผมพูดหรือผมบรรยายที่อื่น ผมอาจจะใช้ชื่อนี้ก็ได้ หรือกลยุทธ์เช่าที่ก็ได้แล้วแต่เลย ทีนี้เริ่มกันที่บริบทเหมือนเดิมว่าบริบทของเราเนี่ยก่อนหน้านี้เลยที่เราจะใช้ option เนี่ยเราเทรดอะไรอยู่ยังไงอยู่แบบไหนอยู่ เริ่มจากบริบทนะครับ เริ่มจากว่าเราเทรดยังไง ถ้าเราไม่รู้จัก option เลยเราเทรดแบบไหน แล้วไอ้การเทรดแบบนั้นอ่ะมันมีข้อเสียยังไงที่เราอยากจะจำกัดความเสี่ยง หรืออยากจะกลบจุดอ่อนตรงนั้นเอาไว้ มันมีวิธีการยังไงบ้าง เริ่มจากคำว่า Zone Trade ก่อนนะ ผมนิยามเข้าไปถึงคำว่า Zone Trade ก่อนนะคำว่า Zone Trade คืออะไร คนประเภทที่เทรดแบบ Zone Trade เนี่ยเขาก็จะมาดูกราฟดูชาร์ตราคาก่อนว่ามันมีโอกาสยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมใช้ Fibonacci ในการดู ผมก็จะมองว่าโอเค ตรงนี้เป็นต่ำสุด ตรงนี้เป็นสูงสุด แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าผมไม่ได้เก่งเรื่อง Fibo ผมไม่ได้ถนัดเรื่อง Fibo มันกางผิดกางถูกก็อย่าว่ากันนะ วันนี้กางให้ดูเพื่อที่จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกลยุทธ์หรือการใช้งานเท่านั้นเองเนาะสมมุติว่าคุณเชื่อเรื่อง Fibo เนาะคุณกางหัวกับท้ายแบบนี้ lower กับ upper คุณก็จะได้จุดที่จะเข้าแล้วถูกต้องไหม เพราะว่าถ้าดู Fibo เนี่ยเราก็อาจจะเชื่อว่ามันเป็น up trend แล้วเดี๋ยวมันจะต้องย่อมาที่ 38.2 อะไรประมาณนี้จะต้องย่อมาเข้าโซนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเข้าโซนนี้คุณก็จะหาจังหวะ buy only ภายในโซนนี้ อันนี้คือแผนการเทรดเดิมของเรา ย้ำอีกทีว่าแผนการเทรดในกรณีที่ต่อให้เราไม่รู้จัก option เลย เราจะทำยังไง เราต้องคิดแบบนี้ก่อน ก็ง่ายๆครับ รอให้ราคาเข้ามาอยู่ในโซน หาจังหวะ buy มี take profit มี stop loss ในโซน แล้วก็เราอาจจะระบุไว้เลยว่าเทรดได้ไม่เกินเท่าไหร่ ตัวอย่างเนี้ยยกตัวอย่างใน BTC นะครับ เช่นเราจะเทรดได้ไม่เกิน 0.1 BTC เราก็อาจจะแบ่งเข้า เช่นครั้งละ 0.2 BTC 5 ครั้งเป็นต้น โอเค ถ้ามันอยู่ในโซนนี้ เดี๋ยวถ้ามันลงมาในโซนนี้นะ มีจังหวะเข้าเข้าไม้หนึ่ง ตรงนี้ เข้าอีกไม้หนึ่งตรงนี้ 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 ก็แบ่งเป็น 5 โซน ก็กด buy ขึ้นก็ TP ตรงไหนก็ว่ากันไป อาจจะแบบ TP ยาวขึ้นไปนี่เลยก็ได้นะครับ แล้วค่อย TP ก็ได้ หรือแบบลงมาตรงนี้แล้ว TP สั้น ตรงนี้ เนาะ กด buy ตรงนี้ TP สั้น แล้วแต่เลยสรุปแผนการเทรดของตัวคุณเองให้เสร็จก่อนว่าปกติแล้วคุณเทรดยังไงเทรดแบบไหนซึ่งผมเทรดแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับเรียกว่าเทรดในโซนหรือกลาง Zone Trade ก็จะมองว่าโซนไหนที่มันมีโอกาสจะกลับตัวแล้วผมก็จะเข้าไปเทรดในโซนนั้นแบ่งทรัพยากรกันอาจจะมองว่ามันเป็น grid ก็ได้มันก็คือแบบลงก็ซื้อลงก็ซื้อแล้วก็ TP manage ไม้เอาถ้าหลุดหมดหลุดหมดเลยนะสำหรับสายเก็งกำไรนะครับหลุดหมดเลยลงยับเลยแล้วหลุดโซนลงมาเลยซึ่งถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยไอ้ lower ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะ SL กันแล้วถูกต้องไหม ก็พิจารณากันไปตามสถานการณ์ ซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยหลุดลงมาถึงโซนล่างสุดตรงนี้ 60,000 ผมถึงจะ SL แผนการเทรดเดิมของผมเป็นแบบนี้ย้ำอีกทีนะครับแผนการเทรดของผมถ้าผมไม่รู้จักออปชันเลยผมก็จะเทรดแบบนี้มองหาโซนก่อน โซนไหนน่า buy โซนไหนน่า sell เช่นตอนเนี้ยโซนเนี้ยผมมองว่ามันเหมาะกับการ buy only รอให้ราคากลับเข้ามาที่โซนผมก็จะเริ่มการเทรด buy ฝั่ง buy ฝั่งเดียวมี take profit มี stop loss ตามระบบมีการแบ่งกระสุนซึ่งในเคสนี้ผมจะแบ่งกระสุนเป็น5นัด นัดละ 0.02 ตาม maximum order ที่ผมสามารถออกได้ความเสี่ยงคืออะไรความเสี่ยงสำหรับการเทรดแบบนี้ก็คือมันลงมาที่โซนแล้วมันไม่ขึ้นแล้วมันลงยาวไปต่อ ลงยาวไปต่อสิ่งที่ผมจะต้องเจอก็คือผมก็จะต้องมา stop loss ด้านล่างจากการที่เราถัวไม้ด้วยนะครับจากการที่เราเข้าหลายไม้ด้วยก็อาจจะโดน stop loss เยอะอยู่เหมือนกัน นี่คือความเสี่ยงของการเทรดแบบนี้ ทีนี้แล้วถ้าผมรู้จักออปชันผมจะทำอะไรกับมันได้บ้างคำตอบก็คือเรียบง่ายมากเลยณตอนนี้เวลานี้หรือณในเวลาปัจจุบันตรงนี้เลยนะผมมีแผนอยู่แล้วว่าลงไปข้างล่างเดี๋ยวผมจะหาจังหวะ buy สวยๆแต่ผมกลัวว่า buy แล้วมันจะลงต่อแล้วจะขาดทุนผมก็เลยเลือกที่จะซื้อ long put option เอาไว้ที่ strike price ก็คือ strike price ที่ยอดตรงนี้หรือจุดเริ่มต้นที่ผมจะเริ่มมองว่าผมจะ buy only มี 2 จุดนะครับวิธีการเลือก strike price คือผมจะเลือกที่ 1 คือปลายโซนเลย 2 ก็คือประมาณกลางโซนซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะไปดูว่าพรีเมียมมันเป็นเท่าไหร่แล้วก็มีเงินอยู่แค่ไหน หรืออาจจะซื้อทั้ง 2 ตัวพร้อมกันก็ได้แบ่งเฉลี่ยกันก็ได้เช่นเดียวกันเคสนี้ก็คือว่าผมรู้ max order แล้วผมรู้แล้วว่าผมจะต้องซื้อ put เท่าไหร่ผมก็ซื้อ put strike อย่างที่บอกว่าต้นโซนเลย แล้วก็เลือก DTE ให้ไกลที่สุดเท่าที่เป็นไปได้และผมจ่ายพรีเมียมไหวในเคสเนี่ยผมก็เลยเลือกตัว200 day มาซึ่งพรีเมียมของมันก็คือ 6,000 เหรียญนะครับ BTC นะ 6,000 เหรียญถ้าผมเทรดแค่ 0.1 ผมก็จ่ายพรีเมียมไปแค่600 เหรียญจ่ายไปก่อนเลยครับ600 เหรียญโอเคนะแผนการเทรดเป็นแบบนี้ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าผมก็จะเข้าไปที่ตารางที่เราเรียนกันเนาะแล้วสิ่งที่ผมทำอย่างแรกก็คือผมก็ไปจดก่อนเลยว่าผมซื้อ long put option เอาไว้ที่ 94,000 พรีเมียม 6,000 จำนวน 0.1 BTC อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ เดี๋ยวปรับวันที่เป็นวันนี้ อย่างที่บอกมันอาจจะอืดๆนิดนึง ถ้ากลัวว่ามันอืดก็ไปลบข้างล่างออก ซึ่งเดี๋ยวผมขอลบออกเลยแล้วกันนะครับ วิธีการเพิ่มเนี่ยผมสอนเพิ่มไปแล้วนะ ก็ไปเพิ่มกันเองได้ หรือถ้าใครแบบขี้เกียจเพิ่มนะ ก็ไปโหลดตัวใหม่จากตัวที่แจกฟรีได้เลยครับ ลบแถวไปก่อนมันจะได้ไม่อืด เพราะว่าแถวเยอะแล้วมันอืดประมาณนี้ อ๋อ อันนี้มีออเดอร์ฝั่งนี้เราต้องลบออกก่อน ถึงว่าทำไม Pay Option มันเป็นแบบนั้น ประมาณนี้ เราก็จะได้ Pay Option หน้าตาประมาณนี้ครับ หน้าตาประมาณนี้ แค่นั้นเอง สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำก็คือเราปิดไปก่อน ไม่ต้องสนใจมัน แต่ให้เรารู้ว่าเราซื้อเอาไว้แล้วเนาะ ให้เรารู้ว่าเราซื้อเอาไว้แล้วสำหรับ Put Option ตัวนั้น งานต่อไปที่เราจะทำก็คือนั่งรอครับ รอให้ราคาลงมาที่โซนแค่นั้น ย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งว่า หลังจากที่เราซื้อ Put Option ไปแล้ว มันก็จะมีความเป็นไปได้อยู่ 2 ความเป็นไปได้หลักๆ ถูกต้องไหม คือ 1 out of zone ก็คือราคาไม่ลงมาที่โซนเลย มันอาจจะวิ่งแบบอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปยาวเลย หรือไม่ก็แบบ sideway ยาวเลย ไม่มีใครรู้ ราคาไม่ลงมาที่โซน เคสของราคาไม่ลงมาที่โซนเลยเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็ไม่ได้เทรด ออปชันก็ถูก time decay กินไปเรื่อยๆ ก็ช่างมันปล่อยมัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่เคสที่2เนี่ยก็คือราคากลับเข้ามาในโซน แล้วก็หาจังหวะเทรดได้ เช่นลงมาตรงนี้ แล้วเราก็ได้เข้าเทรดไม้แรก buy 0.02 หรืออาจจะ 0.04 ก็ได้ แล้วแต่เราขึ้นอยู่กับว่าเรา manage ไม้หรือบริหารไม้ยังไง ใครเทรดเป็นโซน ใครเทรด grid จะรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้ามันลงมาแรงปุ๊บ แล้วมันมีสัญญาณตรงกลางเนี่ย เราก็อาจจะเข้า buy ได้แบบ 0.06 เลยด้วยซ้ำ ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันก็คือว่า ถ้าราคาตลาดลงมาจริงๆ แล้วเราได้เทรด สมมติว่ามันลงมาที่ 90,000 ผมก็ลอง fill ไป 1 สัญญา เท่าไหร่ตามแผน 0.02 หรือ 0.04 กดเข้าไปปึ้ง เทรดไปเลย ราคามันลงอีก ลงไปที่เท่าไหร่ 84,000 แล้วกัน ผมก็เข้าอีก ยังไม่เต็ม budget เนาะ เหลืออีก 0.02 ราคามันลงอีก ลงไปยาวถึง 80,000 ถ้วน ผมก็ยังเหลืออีกนัดหนึ่งให้เทรดได้นะครับ แต่ต้องจำเอาไว้นะว่าเทรดห้ามเกินกว่าแผนที่เราวางเอาไว้ ห้ามเกินกว่าออปชันที่เราซื้อเอาไว้ นิดๆหน่อยๆเกินได้ นิดๆหน่อยๆเกินได้ แต่เกินแบบว่าซื้อไว้ 0.1 แล้วเกินไป 10 เกินไป 20 อย่างเงี้ย อันนี้ไม่เอานะ ถ้าแบบซื้อไว้ 0.1 แล้วเกินไป 0.02 อะไรอย่างเงี้ย มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าราคาลงไปที่ 80,000 แบบนี้จริงๆ อ่ะ ลงต่อไปเลยนะ แบบติดยาวเลยลงไปที่ 70,000 แล้วกัน เราก็จะ loss ตรงนี้ถูกต้องไหม 560 เหรียญโดยประมาณ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็ไปเปิด put option ของเรา เราก็จะเห็นว่า อ๋อ มันไม่ได้ loss เพราะว่า put option เรามีกำไรอยู่นะครับ แต่ถ้ามัน loss จริงๆ ถึงจุด stop loss แล้ว เราก็ stop loss ตามระบบครับ stop loss ตามระบบคือยังไง stop loss ก็ถ้าเลื่อนไปด้านขวาเนาะ แบบนี้นะ คุณก็มากดใส่ออเดอร์ทางด้านขวาก็ได้ แต่เดี๋ยวผมจะใส่ออเดอร์ต่อกันไปเลยนะครับ ใส่ออเดอร์ต่อกันไปเลย เพราะว่าไม่อยากซูมเอาออกไป เดี๋ยวภาพมันไม่ชัด ก็ stop loss ด้วยการ short future สมมุติว่าที่ราคา 70,000 stop loss ไปเลยนะที่ 70,000 เราติดออเดอร์ทั้งหมดเท่าไหร่ 0.1 ใช่ไหมครับ มันก็จะโชว์ว่าเรา loss realize loss ไปแล้ว พอเรา realize loss ไปแล้ว เราก็ไปเปิดดู option ของเรา อ๋อ put option เรายังมี put option อยู่ เรา put option ขายได้เท่าไหร่ ถ้ามันลงไปที่ 70,000 แล้วเวลามันยังเหลือ มันจะขายได้เท่าไหร่ 94,000 ลบ 70,000 เป็น intrinsic value เนาะ ก็ short put เพื่อเคลม คือกดเคลมนั่นแหละ ถ้าเป็น delivery ก็กดเคลม แต่ว่าผมแนะนำว่าก็ขายในกระดานไปเลย ซึ่งพรีเมียมของมันก็น่าจะกลายเป็น 24,000 เป็นอย่างน้อย intrinsic value เท่ากับพรีเมียมลบ pricing ก็คือประมาณ 24,000 789 โอเค 24,000 หรือบวกลบ มันต้องบวกลบด้วย เพราะว่ามันก็จะมี extrinsic value ปนมาด้วย ถ้ามี extrinsic value ปนมาสักนิดนึง ผมปนมาสัก 2,000 แล้วกันเป็น 26,000 คุณก็ขายทิ้งไป ปึ้ง คุณก็จะได้กำไรจากไอ้ put option ตรงเนี้ย ได้กำไรจาก put option ตรงเนี้ย มาชดเชยไอ้ที่คุณ loss ก้อนเนี้ยไปทั้งก้อน ทำให้คุณสามารถ loss ได้โดยไม่เจ็บตัว loss ได้โดยไม่เจ็บตัวหนักมากเท่าไหร่นักนะครับ อาจจะเหลือกำไรติดด้วยซ้ำ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยเป็นกำไรหรอก มันจะมี loss จากระบบเข้ามาด้วย แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่ามันลงมาแล้วคุณเทรดได้ คุณทำกำไรได้ ซูมเอาดีกว่า ไม่งั้นอธิบายยาก คุณเทรดได้ คุณทำกำไรได้ มันลงมา 90,000 ปุ๊บ แล้วคุณก็เทรดทำกำไรได้ ทำกำไรยังไง สมมุติมันเด้งจาก 90,000 ไปเป็นเท่าไหร่นะ อาจจะเด้งขึ้นไปแบบ 100,000 เด้ง 10,000 คุณก็ทำกำไรได้เท่าไหร่ 400 ก็ได้กำไร 400 ลงมาใหม่อีกรอบนึง ปุ๊บ รอบ ขอโทษนะครับ short สิ โอเค เนี่ย รอบนึงก็ทำกำไรได้แล้ว 400 เห็นไหมครับ รอบเดียวก็กำไรแล้ว ลงมาอีกรอบนึง ลงไป 90,000 แล้วก็ซื้อ แล้วก็ไปขายทำกำไร รอบนี้เราเก็บสั้นๆ 95,000 ก็ได้กำไรมาอีกเซตนึง มันก็จะเหมือนได้ put ฟรีมาแล้ว แล้วก็ทำ action วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลงก็ซื้อ อยู่ในโซนก็ซื้อ take profit ซื้อขายทำกำไรไปเรื่อยๆ ถ้าลงไปยาวก็ cut loss แล้วก็ไปเคลม put option เอาพรีเมียมกลับมาชดเชย loss คือระบบมันมีแค่นี้จริงๆ แล้วเราก็ทำวนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ ในกรณีที่คุณได้กำไรสัก2รอบแล้ว 3 รอบแล้ว สมมุตินะ ได้กำไรสัก2รอบแล้ว 3 รอบแล้ว คุณก็ปิดตัวนี้ทิ้งไปเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งการปิดทิ้งไปคุณจำได้ไหม คุณต้องไปดูก่อนว่ามันพรีเมียมจะเป็นเท่าไหร่ intrinsic value บวก extrinsic value แน่นอนต่อให้มันไม่ได้เคลมต่อให้ราคามันขึ้น มันก็จะเหลือ extrinsic value เพราะเราเลือกออปชันอายุตั้ง 200 วัน สมมติเทรดไปแค่ 100 วัน มันก็จะหายไปครึ่งเดียว โดยประมาณ คุณก็ไปขายอันเนี้ยออกเพื่อ clearing ทุกอย่างทิ้งก็ได้ แล้วก็ realize เป็นกำไรไปเลย แค่นั้นจบ นี่คือหน้าที่ของออปชันในบริบทของการเทรดแบบเป็นโซนแบบนี้นะครับ ก็จะมีคำถามว่าถ้าทำกำไรไม่ได้ก็เท่ากับเสียพรีเมียมฟรีใช่ไหม ก็จะมีคำถามนี้มาตลอดเลย ตอบชัดเจนเลยนะครับว่าใช่ นั่นจึงเป็นที่มาของการที่เราต้องเริ่มต้นด้วยระบบที่ดีก่อน ไอ้ระบบที่เราเอามาจับเนี่ย หรือไอ้ระบบเทรดในโซนเนี่ย คุณต้องมั่นใจก่อนระดับหนึ่งว่ามันเป็นระบบที่ทำเงินได้ หลายคนจะชอบลอง put option ไว้ก่อน แล้วก็ไปรอเทรดเอาดาบหน้า คือตั้งต้นด้วย put option ก่อนว่าเดี๋ยวเรามี put แล้วเราก็สบาย แล้วเราค่อยไปหาระบบเทรดที่ทำกำไรได้ มันก็จะทำไม่ได้ไง แต่ถ้าคุณมีระบบเทรดที่ทำกำไรได้อยู่แล้ว มีสถิติการเทรดอยู่แล้ว ว่าปกติแล้วคุณทำกำไรได้เท่าไหร่ประมาณไหน มันทำกำไรได้อยู่แล้ว คุณค่อยไปซื้อออปชันประกันซื้อเอาไว้ล่วงหน้า ด้วยมุมมองที่ว่าคุณไม่ควรจ่ายพรีเมียมมากกว่าสถิติที่คุณเคยทำได้ หลักการมันเป็นแบบนี้ เรื่องของ time decay ก็จะมีคนกลัวอยู่เหมือนกันว่า อย่างนี้ time decay มันก็กินไปเรื่อยๆเลยสิ คำตอบก็คือใช่เหมือนกัน แต่เราต้องเข้าใจแล้วก็ไม่กลัวมันมากเกินไป เพราะ time decay มันไม่ได้ลดลงเป็นเส้นตรง มันไม่ได้ลดลงแบบนี้ แล้วก็มันไม่ได้ลดลงแบบนี้ด้วย ไม่ได้ซื้อปุ๊บแล้วคุณแบบเสีย time decay ทั้งหมดเลย time decay เนี่ยมันจะค่อยๆลดลงตามอายุของสัญญา เช่นถ้าเราเลือกสัญญา 120 วันนะครับ กว่ามันจะลดเร็วและแรงเนี่ย มันจะเข้าสู่ช่วงเฟส 30 วันสุดท้าย ซึ่งถ้าคุณตัดสินใจปิดออปชันออกไปก่อนณช่วงเวลาก่อนที่มันจะลดลงแรง มันก็ไม่ได้เสียอะไรเยอะประมาณนี้ โอเค เรื่อง time decay นะครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าจะเลือกออปชันที่วันหมดอายุเท่าไหร่ดี มันแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับว่าระบบของเราอ่ะ มันจะใช้เวลาประมาณไหน เช่นไอ้ระบบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะกินเวลาประมาณปีนึง กินเวลาประมาณ 2 ปี หรือกินเวลาประมาณ 3 เดือน คุณก็จะมีตัวเลขอยู่ในหัวอยู่แล้วว่ามันควรจะใช้วันหมดอายุประมาณเท่าไหร่ เหมือนที่ผมย้ำไปในหลายๆตอนนะครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมจะเลือกตัวที่ไกลที่สุดเท่าที่จะซื้อได้และจ่ายพรีเมียมไหว เพราะว่ายิ่งเราซื้อไกลมากเท่าไหร่ time decay มันก็จะยิ่งกินช้าลงเท่านั้น หรือถ้าเรามองเปรียบเทียบเป็นวันนะครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูว่า strike เดียวกันเลยนะ ที่ 95,000 ตัวนี้ขายอยู่ 3,000 ได้ 85 วันนะครับ มันตกวันละ 35 เหรียญต่อวัน แต่ถ้าไปดู strike 95,000 ที่ตัวอายุ 356 วัน 358 วัน มันตกเฉลี่ยอยู่แค่ตัวละ 28 เหรียญต่อวัน มันก็จะถูกกว่ากันเยอะ เห็นไหม ถ้าถูกกว่ากันเนี่ยมองเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือแบบเกือบๆ 50% เลยนะ In zone น่ะเรารู้แล้ว เราไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็แค่เทรดไป ถ้ามันลงมา in zone น่ะยังไงก็กำไรบอกเลย ถ้ามันลงมา in zone นะ ยังไงก็กำไร เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้ามันลงมา in zone พฤติกรรมของเทรดเดอร์หรือคนที่เทรดเป็นโซนแบบนี้อยู่แล้วเนาะหนึ่งคือเขาจะทำกำไรในโซนได้อยู่แล้ว ถ้ามันวิ่งในโซนคือการการันตีว่าได้กำไรมากกว่าพรีเมียมแน่นอน อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เขาซื้อ Put Option น่ะเขาจะซื้อก่อนล่วงหน้า ไม่ได้ซื้อกระชั้นชิด ไม่ได้รอให้ลงมาก่อนแล้วค่อยซื้อ เพราะถ้ารอให้ลงมาก่อนแล้วค่อยซื้อมันจะแพง เขาจะซื้อตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วมันจะได้พรีเมียมที่ราคาถูก พอมันลงมา in zone ปุ๊บ อยู่ในโซน ถ้า sideway ยังไงก็ได้กำไร ถ้าหลุดลง พฤติกรรมปกติของคนที่เทรดในโซนอยู่แล้วนะครับ สมมุติว่า max order เนี่ยเขาตั้ง max ไว้ที่ 0.1 BTC ถูกต้องไหม พฤติกรรมปกติถ้าราคามันไหลลงมาของคนที่เทรด in zone นะครับ เทรดเป็นโซน ถ้าราคามันไหลแล้วไหลยาวอ่ะ ปกติแล้วเขาจะไม่ได้ติดดอยหรือติดดีๆ ครบทั้ง maximum เขาจะติดอยู่แค่ประมาณ 20-30% เท่านั้นแหละสำหรับคนที่แบบเทรดเป็นอยู่แล้วนะ ด้วยความที่ติดอยู่ 20-30%แล้วอะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า Put Option ก็จะได้กำไรแน่นอนด้วยเหมือนกันในขณะที่เขาติดออเดอร์น้อย ยกตัวอย่างเช่น กลับไปดู Payoff ของเรากันนะครับ กรณีที่ติดน้อย สมมุติว่าติดอยู่นะ ติดอยู่สักครึ่งหนึ่งแล้วกัน 0.4 แล้วราคาลงไป 70,000 อย่างที่เราคุยกันนะครับ ลงไป 70,000 เราจะได้พรีเมียมเท่ากับเท่าไหร่นะ ถ้าลงไป 70,000 เราก็จะได้พรีเมียมเท่ากับ 24,000 ถูกต้องไหม ประมาณ 24,000 เราก็ขายได้ 24,000 ขอโทษนะครับ 24,000 มันก็จะกลายเป็นว่ามันจะกำไรมหาศาลจาก Put Option แทน แล้วคุณก็ไปปิดทำกำไรปิดขาดทุนตัวนี้ 70,000 มันก็จะกำไรมหาศาลจาก Put Option แทน อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ดังนั้น In Zone อ่ะไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่ามันไม่ได้จำเป็นนะครับว่าคุณจะต้องซื้อเต็มจำนวนและการเทรดจะต้องแบบอยู่ในจำนวนเป๊ะๆเท่านั้น ถ้าคนแบบว่ามั่นใจในฝีมือในการ control position ของตัวเองในโซนนะ เช่นเขาบอกแล้วว่าในโซนเนี่ยเขาเทรด max อยู่ที่ 0.1 BTC แล้วเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าถ้าราคามันไหลลงยาวเนี่ยเขาดอดาวแค่ไม่เกิน 0.4 วันนั้นที่เขา long put นะครับเขาก็อาจจะ long put แค่ 0.5 หรือครึ่งหนึ่งก็ได้ มันก็จะประหยัดลงไปอีก แล้วมันก็จะทำให้โอกาสในการที่จะ cover ต้นทุนเพิ่มขึ้นไปอีก เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบ dynamic นะครับ มันไม่ได้มีสูตรตายตัว เพียงแต่ว่าเริ่มต้นพื้นฐานเนี่ยเราอาจจะใช้สัดส่วน1ต่อ1ก่อน ต่อไปนะครับ มาดูกันอีกเคสหนึ่งที่จะเป็นเคสเจ้าปัญหาแล้วทุกคนก็จะแบบว่า มันไม่น่าทำเลยอะคุณคิง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน out zone คือราคามันไหลขึ้นถูกต้องไหม นั่นคือเรื่องดีนะ เพราะถ้าราคามันไหลขึ้น แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ แปลว่าคุณจะไม่ได้ใช้ put option เลย put option เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนประกัน ก็ปล่อยมันหมดอายุไป ปล่อยมันเสียเงินฟรีไป ปล่อยมันไปเลย เพราะแปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าเพราะราคามันขึ้นต่อ เมื่อราคาขึ้นต่อ เราก็ปิด option ตัวเดิม ไม่ว่ามันจะหมดอายุหรือยังไม่หมดก็ตาม ถ้าเรามีโซนใหม่ที่มันอยู่สูงขึ้น เราตั้งใจว่าโอเคเดี๋ยวมันปรับตัวขึ้นเนาะ ยกตัวอย่างเช่นเคสตรงเนี้ย โซนมันอาจจะอยู่ด้านล่าง พอราคามันขึ้นจริงๆ มันไม่ได้ลงไปตามโซนเรา เราบอกเราขยับโซนขึ้นมาตรงนี้ มันทำได้เหมือนกัน ก็คือมันก็ปิดแล้วก็ขยับโซนขึ้นมาใหม่ เกิด loss จากการใช้ put option แน่นอนมันเกิด loss มันเกิด loss มันคือข้อจำกัดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าด้วยหลักความคิดของระบบเนี้ย คือเราเริ่มต้นจากการที่ว่าเรามีระบบเทรดที่ทำกำไรได้อยู่แล้ว เรามีระบบเทรดที่ทำกำไรได้อยู่แล้วตามสถิติ เพียงแค่เรากลัวว่าถ้าเกิดมันลงเร็วและแรงมากเกินไปเราจะเกิด loss ที่ควบคุมไม่ได้ เราจึงใช้ put option มาเสริม เพื่อป้องกัน loss ที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ตัวระบบนั้นน่ะมันก็ทำเงินให้เราได้อยู่แล้ว เช่นเดียวกันกับว่าโดยชีวิตปกติของเรา เราซื้อประกันนะครับ มันเหมือนเราซื้อประกันให้กับพอร์ตของเราแค่นั้นเอง เราซื้อประกันเราจะดีใจเมื่อเราจ่ายเงินทิ้งถูกต้องไหม มีใครใช้ประกันชีวิตแล้วแบบอยากเคลมบ้าง ก็ส่วนใหญ่เขาอยากให้จ่ายเงินทิ้งหรือจ่ายเงินเสียไปทุกเดือนนะครับ และการจ่ายเงินทิ้งจ่ายเงินเสียทิ้งๆขว้างๆไปทุกเดือนน่ะ อย่างที่บอกว่ามันจะมีข้อดีตรงที่โซนมันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ พอมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ท้ายที่สุดในสุดท้ายของมันเลย มันก็จะต้อง in zone จนได้ พอมัน in zone จนได้ปุ๊บ คุณก็จะทำกำไรในช่วงเวลานั้น มันคือเกมที่เราต้องมองต่อเนื่องระยะยาวครับ แต่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถทำได้ ถ้าเป็นเซ็ต50ทำได้ไหมเซ็ต50ก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเป็นตอนนี้ทุกคนก็อาจจะมองแบบว่า โอเค เดี๋ยวถ้าพ้นโซนแบบ 800 ขึ้นไปเดี๋ยวจะ short ให้ยับเลย นึกออกไหม ก็ทำตรงกันข้ามกันครับเนาะสิ่งที่จะทำของเซ็ต50ก็คือ ถ้ามองว่า 800 เราจะ short ให้ยับเลย เราก็ลอง call option รอไว้ที่ 800 ก่อนเลยนะครับ วันนี้ราคาอยู่ที่ 720 รอไว้ก่อนเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย รอไว้ก่อนเลย พรีเมียมตอนนี้เป็นเท่าไหร่ 800เนี่ยอยู่ที่ 8.6 ก็ตั้งคำถามก่อนนะว่าถ้าขึ้นไปแล้วเราจะ short กี่สัญญา เช่นผมจะ short ไม่เกิน 10 สัญญา สิ่งที่ผมจะทำก็คือซื้อไป 10 con แบบนี้ รอไว้ก่อนล่วงหน้าเลย จ่ายเงินทิ้งไปก่อนเลย 86 จุด อันนี้คือจ่ายเงินทิ้งก่อนเลยนะ 86 จุด ยังไม่ต้องทำอะไรเลย เสียไปก่อนเลย 86 จุด แล้วก็นั่งรอครับ รอไปเรื่อยๆ จนกว่าราคามันจะขึ้นไปจริงๆ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ช่างมัน มันไม่ขึ้นก็ช่างมันก็เสียเงินฟรี 86 จุด ก็เป็นที่มาของการเทรดแบบ Portfolio Structure ด้วย ถ้าคุณมีหลายๆพอร์ต หรือคุณมีกำไรอยู่แล้วก็มันก็จะชดเชยได้ หรือถ้าคุณมองว่าแบบ ก็คุณมีกำไรอยู่แล้ว มองว่าเป็นพรีเมียมฟรีมันก็คือฟรีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ เอากำไรมาซื้อ เสร็จแล้วก็นั่งรอให้ราคาขึ้นครับ ปิดตัวนี้ออกไปก่อนเลย จะได้ไม่รกหูรกตา ถ้าขึ้นไปที่ 800 ผมจะ short ทีละ 2 สัญญาทุกๆ 20 จุด ทีละ 2 con ทุกๆ 20 จุด ผมก็ short ไป ผมก็ short ไป 820 ผมก็ short ไปเรื่อยๆของผมอะ ถ้าขึ้นนะ ผมก็ short ไปเรื่อยๆของผม short ไป short ไป short ไป ถ้าเกิด short ไป 2 อันแล้วโอ้ผิดทางราคาลากยาวไปเลยนู่นไปโผล่อีกที 900 คุณก็เปิด long call option ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะชดเชยกันให้พอดีนะครับเผลอๆชดเชยให้เยอะกว่าด้วย หลักการมีแค่นี้ครับ ซื้อประกันเอาไว้ก่อนล่วงหน้า สุดท้ายย้ำเสมอนะครับว่าทุกๆการปิดจุดอ่อนอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เกิดจุดอ่อนใหม่เสมอ Zone Trade แบบนี้จุดอ่อนก็คือถ้าราคาไม่อยู่ในโซน ถ้าราคาวิ่งออกไปไกลหรือยาวเนี่ยอาจจะทำให้เกิด loss ที่ control ไม่ได้ควบคุมไม่ได้ เราก็เลยตัดสินใจซื้อ option ล่วงหน้าให้ได้ราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ยิ่งซื้อล่วงหน้านานเท่าไหร่ option ยิ่งราคาถูกเท่านั้น ยิ่งซื้อตัว DTE ไกลเท่าไหร่ option ก็ยิ่งราคาถูกเท่านั้น ซื้อเอาไว้ก่อน ซึ่งมันก็จะนำมาซึ่งจุดอ่อนใหม่ก็คือ ก็จะเสียค่าพรีเมียมฟรีไปเรื่อยๆ ในกรณีที่ราคามันไม่วิ่งเข้ามาในโซน มันอยู่ที่เราอะยอมรับกับจุดอ่อนตรงไหนได้ง่ายกว่ากัน ระหว่างการที่ผมเสียพรีเมียมแน่ๆ ซึ่งเป็นพรีเมียมที่ผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะหามาคืนได้ด้วย กลับไปลุ้นเอาหน้างานว่าผมจะโดน loss มากแค่ไหน จะโดนตลาดเล่นงานมากแค่ไหน ผมเลยเลือกที่จะมีจุดอ่อนในเรื่องของการที่ต้องจ่ายค่าพรีเมียม แลกกับหน้างานผมไม่ต้องลุ้นเลย ยิ่งถ้าผมผิดมากเท่าไหร่ พลาดบ่อยเท่าไหร่ ในหน้างานนะ ใน in the zone นะ ผมยิ่งกำไรมากเท่านั้น นี่ก็เป็นที่มาของระบบนี้ครับ ก็ใน part นี้เอาไว้สั้นๆเท่านี้ครับสงสัยว่าทำไมไม่ long fill ไม้แรกพร้อมกับ long put ไปเลยครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ อย่างที่บอกถ้าอาจจะเพิ่งมาฟังเนาะ ตัวคลาสเนี่ยผมจะบอกเสมอว่าเราเริ่มต้นจากระบบก่อน แล้วเรามองว่าระบบนะมีข้อบกพร่องตรงไหน หรือมีความเสี่ยงตรงไหน แล้วเราค่อยเอา option ไปใส่ long future พร้อมกับ long put เลยได้ไหม ได้เหมือนกันไม่ได้มีข้อจำกัด เพียงแต่ว่าที่เล่าให้ฟังในวันนี้มันก็คือว่าผมมาวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ ว่าถ้าลงมาผมจะเทรด ไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องรอให้ราคาลงมาก่อน แล้วค่อยซื้อ put เพราะถ้าผมรอให้ราคาลงมาก่อน แล้วค่อยซื้อ put put จะราคาแพงมาก แพงจนผมอาจจะทำกำไรคืนไม่ได้ แต่ในทางกลับกันถ้าผมตัดสินใจซื้อตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ย put จะถูกมากๆ ถูกเหมือนได้ฟรีเลยแหละ และถ้ามันลงมาในโซนจริงๆ มันจะทำให้การทำกำไรมันง่ายมาก อันนี้คือเหตุผลครับ Long put ตั้งแต่ก่อนราคาลงไปไม่ใช่ลงไปถึงโซนแล้วค่อย long put ใช่ไหมครับถูกต้องครับถ้าเป็นเทคนิคของผมที่ผมทำอยู่คือผม long put เอาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วรอให้ราคาลงไปก็วัดกันไปเลยว่าถ้าไม่ลงก็เสียพรีเมียมฟรี ซึ่งอธิบายไว้แล้วว่าการ long ไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยจะทำให้ค่าพรีเมียมมันต่ำ แล้วเวลาเราไปเทรด cover ด้านล่างมันจะง่ายกว่าครับ แต่ถ้ารอให้มันลงไปถึงแล้วปุ๊บ มันจะแพงแพงปุ๊บเราก็จะไม่อยากซื้อไม่อยากซื้อเราก็จะไม่มี put option หรือต่อให้เรากัดฟันซื้อไปปุ๊บเราจะเทรดแล้วแบบ มันอึดอัดอะมันเทรดยาก เรื่องปวดหัวเวลาเลือกและดูพรีเมียมถ้าเป็นผมนะ ผมจะไม่ปวดหัวเลยเพราะว่าผมจะใช้ option เพื่อมาเสริมกับระบบเทรด การเลือก Strike Price เลือกเวลาเลือกพรีเมียมอะครับทุกอย่างจะถูกตอบโจทย์จากตัวระบบเทรดตัวหลักของผมอยู่แล้วมันจะถูก fix มาแล้วเช่นแบบในรูปตอนเนี้ยว่าผมมีแผนที่จะเทรดในโซนนี้ มันก็จะเป็นการกำหนดได้อัตโนมัติอยู่แล้วครับว่าผมจะต้องเลือก strike ไหนผมจะต้องเลือกอายุประมาณไหนครับผม ผมมีคำถามครับแสดงว่าเราควรหรือสามารถประมาณการว่าสถานการณ์จะออกไปทางไหนได้เช่นมองว่ากราฟจะออกข้างอาจทำสามเหลี่ยมปิดช่องว่าง sideway อย่างนี้ได้ไหมครับ ก็ทำได้นะแต่ผมไม่ได้ทำแบบนั้น คือผมไม่ได้ทำนายทิศทางตลาดหรือคาดการณ์ทิศทางตลาดแล้ว Action Option ให้สอดคล้องเพื่อทำกำไรแบบนั้นมันจะออกแนวแบบเก็งกำไรอะ ถ้าจากคำถามนี้มันเหมือนคุณเก็งกำไรว่าราคาจะอยู่ตรงกลางคุณคาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ตรงกลางแล้วคุณก็เลยใช้การ short option เพื่อเก็งกำไรมันอาจจะเป็นใน way เนี้ยแต่สิ่งที่ผมทำส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมไม่ได้คาดการณ์ผมแค่เผื่อเอาไว้เหมือนผมขับรถออกไปวันเนี้ยผมซื้อประกันน่ะผมไม่ได้คาดการณ์ว่าผมจะถูกรถชนผมเลยซื้อประกันผมซื้อประกันเพราะผมไม่เชื่อด้วยซ้ำว่ารถจะชนแต่ผมเผื่อเอาไว้ถ้ารถชนแล้วผมจะได้ไม่เจ็บตัวหนักไม่แบบเสียหายหนักเช่นเดียวกันกับไอ้เคสเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือ ผมอะจะออกไปเทรดในโซนนี้อยู่แล้วผมก็เลยซื้อ Put Option เผื่อเอาไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนที่มันราคาถูกๆถ้าเกิดมันลงมาก็ดีผมก็เทรดทำกำไรของผมไปตามปกติแต่ถ้าเกิดมันไม่ลงมาก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันก็แปลว่าตลาด movement ขึ้นแล้วผมก็สามารถไปวางแผนเทรดอื่นๆต่อไปได้มันมีเส้นบางๆต่างกันอยู่นิดหนึ่งระหว่างคาดการณ์กับไม่คาดการณ์ครับ